สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรจะมาอัปเดตบอนสีที่พี่ภรซื้อมาจากสวนพิพัฒน์พงษ์เมื่อ1เดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆและจะหมักใบก้ามปูให้เพื่อนๆชมมาดูกับพี่ภรได้เลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆบอนสีที่พี่ภรซื้อมาจากสวนพิพัฒน์พงษ์ค่ะตอนนั้นราคา 1,000 บาท เมื่อ1เดือนที่แล้วนะคะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะเนี่ย ยังไม่มีชื่อ ค่ะยังไม่มีชื่อพี่ภรรับมาพี่ภรก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะเอามาตั้งไว้เฉยๆก็เอามาตั้งในถาดรองน้ำแล้วก็ไปตั้งไว้ในกระโจมค่ะกระโจมพี่ภรจะเปิดปิด แทบทุกวัน <laughs> เพราะว่าเขาไปหยิบบอนเล็ก size baby ออกมาแบ่งปันเพื่อนๆตลอดนะคะพี่ภรไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูเอามาให้เพื่อนๆดูว่าพี่ภรไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้เปลี่ยนกระถางไม่ได้ทำอะไรนะคะนี่อายุราวๆ1เดือนพี่ภรรับมา3ต้นนะคะ พี่ภรรับมา3ต้น1เดือนไม่ได้ทำอะไรนะคะเพื่อนๆ นะคะเนี่ย เป็นไม้เพาะเมล็ด จากสวนพิพัฒน์พงศ์อันนี้พี่ภรไม่ได้แบ่งปันนะพี่ภรเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อพี่ภร F บอนมาแล้วพี่ภรไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งไว้ค่ะตั้งไว้แบบใจเย็นนะคะใจเย็นไม่ได้ดูก็ส่องดูบ้างว่าน้องเขาโตขนาดไหน เปลี่ยนแปลงไปแบบไหนคะก็ถือว่าน้องก็จะสวยอยู่นะเพื่อนๆตอนเล็กๆเอามาจะเป็นใบแดงๆกลมๆเท่าเหรียญ10นี่แหละค่ะ2ใบพี่ภรรับมานะคะนี่เดือนกว่าได้ประมาณนี้ คือที่จะอะไรคือพี่ภรไม่เปลี่ยนดินไม่เปลี่ยนดินไม่เปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ก็แบบทำแบบใจเย็นนะคะเนี่ย ทำแบบใจเย็นค่ะเลี้ยงดูน้องแบบใจเย็นดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนนะคะก็ถือว่าน้องสวยอยู่เลี้ยงง่ายนะคะคือตั้งไว้เฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ย ตั้งไว้เฉยๆในกระโจมตั้งในถาดที่มีน้ำรองนะคะนี่รากเขาก็เดินพี่ภรกล่าวว่าจะอีกประมาณสัก2เดือนพี่ภรถึงจะเปลี่ยนกระถางนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ภรยังไม่มีดินรอดินของพี่ภรกำลังหมักอยู่หมักได้แล้ว2อาทิตย์ <laughs> นะคะก็จะตั้งไว้อย่างนี้เพราะว่า อาจารย์ทางสวนเขาบอกว่าปุ๋ยในนี่น่ะ คือมันเยอะมันไม่หมดประสิทธิภาพง่ายก็ดูไปนะคะค่ะก็ดูไป แล้วพี่ภรจะหมักดินก้ามปูให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะคะเพื่อนๆสูตรผสมใบก้ามปูเนาะ พี่ภรจะใช้ใบสำสานี้3ส่วนนะคะภาคอีสานเขาจะเรียกใบสำสานะเพื่อนๆพี่ภรจะใช้3ส่วน นะคะ1พี่ภรกะไว้แล้วอันนี้คือคำนวณสูตรให้เพื่อนๆดูนะคะ3ส่วนค่ะ2 แล้วก็3นะคะเนี่ย3ใบฉำฉานี้3ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักนี่1ส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะ1ส่วน แล้วทีนี้พี่ภรจะใส่ น้ำหมัก นี้คือน้ำหมักสูตรป้าเชงพี่ภรก็จะเอามาประมาณนี้แหละ แล้วพี่ภรก็ใส่น้ำลงไปค่ะเพราะว่านี้แต่ก่อนพี่ภรทำน้ำหมักสูตรป้าเชงนะเพื่อนๆค่ะทำน้ำหมักสูตรป้าเชง หมักไว้ตั้งแต่ปี55สมัยป้าเชงยัง ที่ดังๆอยู่นะคะ ป้าเชงจะพาทำปุ๋ยหมักทาหมักหลายอย่างค่ะที่หมักยาหมักอะไรแต่พี่ภรเลือกทำสูตรที่เป็นปุ๋ยเนาะพี่ภรก็ใช้ได้ผลอยู่นะเพื่อนๆพี่ภรก็เอาไปใส่ในสวนยางพี่ภรน้ำยางก็ออกดีอันนี้คือสูตรป้าเชงคือเราหมักไว้แล้วหมักไว้นานตามที่จริงป้าเซงบอกว่า3เดือน3เดือนก็ใช้ได้ผลแต่เราหมักไว้นานของพี่ภรตั้งหลายปีแล้วค่ะคือใช้ไม่หมดหมักไว้เยอะเนาะพี่ภรเมื่อทำอะไรก็ทำจริงนะคะหมักไว้พอถึงหน้าฝนฝนตกพี่ภรก็จะไปใส่สวนยางก็ไปใส่เวลาฝนตกน้ำหมักก็ไปโรยๆไว้เวลาฝนตกมันก็จะไหลไปจุลินทรีย์ก็จะไหลไปค่ะเมื่อเราหมักครบ3เดือนหมักครบ3เดือนแล้วจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดี ก็จะสลายตัวไปแล้วจุลินทรีย์ตัวที่ดีก็จะทำงานก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะอยู่ในนี้จุลินทรีย์มีเป็นล้านๆตัวนะเพื่อนๆอยู่ในนี้จุลินทรีย์มีเป็นล้านๆตัว และพี่ภรก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยเนี่ย ก็กะเอาประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มีอาจารย์พวก เขาบอก เนี่ยเราก็คลุกเคล้านะเพื่อนๆเห็นไหมก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้กันเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำด้วยนะเพื่อนๆใส่น้ำสักหน่อย ใส่น้ำเห็นไหมเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำให้จุลินทรีย์กระจายให้ใบนี้เข้ากัน หมักไว้ประมาณ3เดือนนะเพื่อนๆ แล้ว ใบนี้ย่อยสลายใบสำสานี้ย่อยสลายเราก็จะใช้ได้ผลอันนี้พี่ภรย่อส่วนให้เพื่อนๆดูนะว่าพี่ภรทำใบสำสานี้3ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วนนะเพื่อนๆปุ๋ยคอก1ส่วนแล้วก็น้ำจุลินทรีย์น้ำหมักหรือถ้าเราไม่มีแล้วก็เอา EM ก็ได้หรือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เพื่อนๆทำแต่พี่ภรไม่เคยทำตัวนั้นพี่ภรมีน้ำหมักสูตรป้าเซ็ง ทำไว้นานแล้วค่ะก็ใช้กับสวนแหละสวนยางสวนอะไรพี่ภรก็จะให้ลูกน้องเอาไปใส่ เนี่ยพี่ภรก็มาทดลองใส่ หมักใบก้ามปูเมื่อก่อนพี่ภรก็จะใช้แกบนะคะใช้แกบดำแกบเผาพอดีมีใบ ใบช้ำฉาพี่ภรก็ทำไว้ ที่ทำเป็นกองจริงกองอยู่ตรงโน้นพี่ภรก็กะไว้อีกประมาณเดือนมกรากุมภาพี่ภรก็จะเปลี่ยนกระถางบอน ถ้ามีบอนเบบีที่พี่ภรผ่าไว้ก็จะเอามาใช้ดินตัวนี้แหละ ค่ะที่อาจารย์สวนต่างๆอาจารย์ที่ บอกว่าเราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะตรงนี้มันก็เป็นปุ๋ยที่ดีแล้วก็ใช่นะเพื่อนๆพี่ภรว่าก็ใช่นะเพราะใบฉำฉาเนี่ยเขาเป็นพืชตระกูลถั่วเป็นพืชตระกูลถั่วเขาจะมีไนโตรเจนสูงบำรุงใบนะคะแล้วก็ปุ๋ยคอกเราแล้วก็ใส่ปริมาณเท่านี้นะคะเพื่อนๆอย่าใส่ปุ๋ยคอกเยอะกว่านี้เดี๋ยวเขาจะเค็มไปเวลาเราไปปลูกเบบีนะ ค่ะอันนี้พี่ภรก็จะทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้ประมาณ3 เดือน ท่านนั้นก็จะมากลับกองค่ะ3 เดือนมาดูพร้อมๆกันนะเพื่อนๆอยู่นี่คงจะปลูกได้ อันนี้คืออัตราส่วน ที่ทำจริงๆเนาะค่ะที่ทำจริงๆนี่ก็จะเป็นปุ๋ยใหม่จริงและอาจารย์ตามสวนใหญ่ๆเขาบอกว่าเวลาเราปลูกเราใช้ดินผสมสักนิดนึง เพราะว่าถ้ามีแต่ตรงนี้มันจะ ดินมันจะไม่แน่นเวลาเราปลูกบอนไปมันจะทำให้บอนล้มนะเพื่อนๆค่ะ มันจะทำให้บอนล้มเพื่อนๆลองทำดูน่าจะเชื่อนะเพราะว่าโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทุกๆวันบุญรักษาพระคุ้มครองโชคดีตลอดวันและโชคดีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ